ได้หลังครับพี่เอ๋ครับมีความสุขมากครับ
นี่ด้วยไปไหนแล้ว
พี่ใหญ่ด้วยพี่อะไรด้วย
นี่ส่งนี่ด้วย
ใครชื่ออะไร
มิ้น
พี่มิ้น Happy Birthday ย้อนหลังครับผม
ของพี่ด้วย ล่วงหน้า
ย้อนหลังด้วยดิหลายเดือนมาก เราก็ย้อนหลังนะหลายเดือนมาก
หลายเดือนเลยแหละยัง
ตอนโควิด
ตอนโควิดเลย
หวานเจี๊ยบ ไม่เจออีกนานอีเวนต์ไม่ค่อยมีเลย
รถกาแฟเหรอคะ
ชานมครับพี่บ๊อบ
อ้าวขอคลิปไหม
เออขอคลิป
มีอะไรไหม
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ทำอะไร
ฝรั่งน้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนคลับฟิลิปปินส์แฟนคลับฟิลิปปินส์เขาขอคลิปชื่อมาเรียชื่อมาเรีย
มาเรีย
โอ้โหไปขอเอง
มาเรีย ขอคิดว่า Hello Maria Happy birthday
สวัสดีครับ
Have a good one.
วิดีโออย่างวันเนี้ยยังวิดีโอนี่
ดินแดงเลยนะ
อ๋อตามมือก่อนด้วย เขาต้องอวยพรให้น้องเขาหน่อยครับ
พี่มิ้นเหรอ
ใช่ครับ
Happy birthday นะครับพี่มิ้นมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวเขากลับมาก่อน
สวย
พนมมือแล้ว
พนมมือเลย
เหมือนพระเลย
พี่บอย
สวัสดีครับ
โอ้ย
ทั้งวัน
ท่าใหม่แล้วพี่ท็อปต้องเต้นอ่ะ
ท่าใหม่แล้วฮะ
เดี๋ยวไปกินข้าวต่อที่เต้นด้วยนะ
พี่โตพี่โตบอกว่า เลิกได้แล้วเลิกเล่นได้แล้ว
ใคร
พี่โตบอก
โตไหน
โตศักดิ์สิทธิ์
ตรงไหนอ่ะ
บอกตอนอยู่อันไลน์อ่ะ
จำไม่ได้
สัปดาห์หน้าถ้าใครมาเดี๋ยวจะแจกของรางวัลนะครับ
วันนี้เลย
จับฉลากจับฉลาก
จริงไหมเนี่ยจริงไหม
เล่นจริงจริงจริง
โอเคต้องมาลงชื่อทะเบียนแต่5 โมงเย็น
ใช่
โอ้โห
เกินเบอร์
ใช่คนนี้
สัปดาห์หน้า
ก็เพื่อน มี2 รางวัลคนจับ100
มี2 รางวัล
สองรางวัล
มีกี่รางวัลดีกว่า ได้ครับสวัสดีครับ
สูง
ขายาวมากขายาวเหมือนกัน ครับ
เต้นก่อน
เอว ขาน้องเขา
ขายาวผมอีก กินอะไรเข้าไป เด็กสมัยนี้
เดินไปไหนมีแต่คนทักขา
ดีนะ
ก็คือกินยีราฟ
ปากกินปก
กินยีราฟ
สุขสันต์วันเกิดนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับที่ไรคอยสมปรารถนานะครับร่ำรวยร่ำรวยเป็นเด็กครับ
เราพอแล้ว
มีความเป็นแบบ
เราลืมมาเรามาแค่นี้
มีความเป็นแบบ Asian วัน
ตรงไหนครับ
กลัวติดกล้อง
ครับ โอ้นี่สนามสุดท้าย นั่นท้ายสุด
ใช่ไงปกติปิดสนามอยู่แล้ว
เอาเลย
มาเลย
นานๆที่จะมาเนาะ
เดี๋ยวเซลฟี่มั่งสิเราไม่ได้เราคงไม่เซลตั้งนานแล้วนะ
โอ้ย
อาทิตย์หน้าก็มาไหม
เชิญจ้า
ใส่ใจอ่ะ กลัวมาก น่าจะเตะบอลเหนื่อย
ก็เป็นไง
กิลาโล
ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ
กิลาโล
นี่เลย เดี๋ยวทำจะทำเสื้อโรงงานเนี่ย
อ๋อ
รีบรีบรีบเต้งเลยนะ เอาต้นทุนถูกๆอย่าขายถูกๆเนาะ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ตัวละ50 บาทอะไรอย่างงี้นะ
บ๊ายบาย
ก็คือทำจากฟางข้าว เป็นเสื้อที่ทำจากฟางข้าว
ผู้ชายหลายคนเลย
ผู้ชายหลายคนเลย
อุ้ยอาบน้ำแล้ว
ไปดูผู้ชายนะชวน
เอาได้เหรอ
ไม่อาบน้ำ
ได้เหรอ
ยังเลยยังเลย ยังเนี่ยโอ้เต้นกับผมนะตรงใจนะ ลูกลูกเต้นยังลูกลูก
ลูกอ่ะลูกตอนนี้ได้อย่างนี้
กี่คนแล้ว
9 เดือน
9 เดือนแล้วกันแล้ว
อะไร
ไม่ใช่ ผมจะมาบอกแฟนคลับพี่เต๋าว่าเสื้อไม่ต้องซื้อในเพจให้ทักมาหาผมเลย
อ๋อโอ้ ราคาเหรอ
ถูกกว่าไง
ฟ้องเดี๋ยวฟ้อง
แต่มันก็ไซส์มันจะซ้ายจะสูงกว่าขวาหน่อย
เสื้อแบบเกาหลี
เวลาใส่แบบมันจะเป็น oversize
อ๋อ ชอบนะเสื้อ oversize
โอ้ย
ต่อด้วยกันสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอตัวไปคุยงานก่อน ขอบคุณครับ
อุ่นที่แล้วมันเย็นแล้ว
ไปอุ่นใหม่ก็ได้
ผักคราวที่แล้วปลูกโตยัง
ได้ครับไม่เลยเว้ย
อ๋อ
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
ต่อซีดีวันก่อนดูได้ป่ะ
แต่มันสักพัก
ลองซีดีวันก่อนดูได้ป่ะ
อะไรนะครับ
ยังไม่ได้ดู
อ๋อยังไม่ได้ดู ไม่มีเครื่องเล่นซีดี เก็บไว้อยู่
คอมนั่นดิ
คอมดิ
อะไรนะ ทำไมอ่ะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในนั้น
ใครเซอร์ไพรส์
ฮะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ถูกปะ
ใครเซอร์ไพรส์
ไม่มีไม่มีแต่เพียงแต่เขาอยากให้ดู
เขาอยากรู้เหรอ
เขา
โอเค ได้ครับ
เขาอัดจากทีวีเลยนะ
อัดจากทีวีเหรอ ฝากบอกเขาด้วยว่าขอบคุณมาก มันไม่มีซีดีหรอก
อ๋อ
ซื้อสิ
เจ็บหลัง